กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ดอกไม้และใบไม้ไม่ได้อยู่รวมเป็นต้นเดียวกันอย่างเช่นทุกวันนี้ และใบไม้ก็ไม่ได้มีแค่สีเขียว หากแต่มีหลากหลายสีสันงดงามเหลือเกิน ผิดกับดอกไม้ที่มีแค่สีเดียว นั่นก็คือสีขาว เมื่อใบไม้อยู่รวมกับหมู่ใบไม้ด้วยกัน พวกมันมีแต่ความร่าเริงสนุกสนาน ต่างจากดอกไม้ที่แม้จะอยู่รวมกัน แต่ก็ดูจืดชืดไร้สีสัน บ่อยครั้งที่ดอกไม้มองไปยังใบไม้ แล้วก็นึกอยากมีสีสันสวยๆบ้าง และเช่นเดียวกับใบไม้ที่หลายครั้งรู้สึกเบื่อสีสันของตัวเองขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผล วันหนึ่งใบไม้ผู้ร่าเริงจึงทักทายดอกไม้ผู้หงอยเหงาว่า ดอกไม้จ๋า ตัวเธอนั้นมีสีขาวบริสุทธิ์สวยเหลือเกิน แต่ทำไมดูเศร้าจังเลย ดอกไม้ผู้เจียมตัวตอบกลับไปว่า สีขาวซีดแบบนี้หรอสวย ฉันน่ะอยากมีสีสันอย่างเธอบ้างจังเลย ใบไม้ได้ฟังก็รู้สึกสงสารดอกไม้จับใจ จึงคิดวิธีช่วยเหลือ มาสิดอกไม้ ฉันช่วยเธอได้นะ ถ้าเพียงเธอมาอยู่กับฉัน ฉันจะทำให้เธอมีชีวิตชีวาขึ้นเอง ดอกไม้น้อยยิ้มร่าดีใจ รีบตอบตกลงในทันที เมื่อดอกไม้ย้ายไปอยู่กับใบไม้แล้ว ใบไม้ก็ดูแลดอกไม้อย่างดี พร้อมทั้งได้ถ่ายทอดสีสันสวยงามให้กับดอกไม้อีกด้วย ดอกไม้น้อยมีความสุขขึ้นทุกวันที่เห็นตัวเองมีสีสัน มีชีวิตชีวา และเมื่อหันไปมองที่ใบไม้ ก็กลับพบว่าสีของใบไม้เดิมที่มีหลากสีสวยงาม บัดนี้กลายเป็นเพียงสีเขียวสีเดียวเท่านั้น ดอกไม้จึงถามใบไม้ว่า พี่ใบไม้ นี่ฉันแย่งสีสันไปจากชีวิตพี่มาหรือเปล่าเนี่ย ใบไม้ยิ้มและตอบกลับไปว่า ไม่หรอก ทุกวันนี้เธอคือสีสันในชีวิตฉัน ฉันไม่ต้องการสีสันอะไรอีกแล้ว ฉันมีแต่ความสบายใจที่ทำให้เธอได้มีความสุข นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ดอกไม้กับใบไม้ก็อยู่ร่วมกัน กลายเป็นต้นไม้ที่อบอุ่น และด้วยเหตุนี้เอง เวลาที่เรามองใบไม้สีเขียว จะรู้สึกสบายตา และรับรู้ได้ถึงความสบายใจของใบไม้ ที่เห็นดอกไม้น้อยมีความสุข